ผมศิระประดับพิทยากุลครับ เป็นนักศึกษาหลักสูตรปริญญาโทครับ สาขา Food Service and Management ครับ วิชานี้ครับเป็นวิชาภัตตาคารจำลองครับ จะสอนเกี่ยวกับการจัดห้องอาหาร การคิดต้นทุน การออกแบบเมนู แต่ละหนึ่งคอร์สออกมา ให้เป็นรูปแบบของ Fine Dining ครับว่าสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคยังไง วิชาภัตตาคารจำลองครับก็ช่วยในการ manage หลายๆอย่าง ตั้งแต่เริ่มจากการคัดเลือกวัตถุดิบ คัดเลือกเมนูอาหาร ความคิดไอเดียในการแต่งจานออกแบบเมนูอาหารว่าควรเป็นรูปแบบไหน รวมถึงการบริการครับในส่วนของหน้าร้านเนี่ยครับเราก็ต้อง manage คนว่าจะต้องมีคนอยู่ตามจุดไหนบ้าง การชำระเงิน มีพนักงานดูแลในส่วนนั้นหรือยังจากการที่ผมได้เรียนวิชานี้นะครับก็ได้ทำให้ผมเนี่ยครับมีประสบการณ์เป็นผู้ประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแล้วอย่าลืมมาเรียนกันนะครับ